กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ นักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้น แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Markets กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Enso Capital Limited นะครับ ตอนนี้เขามีกลุ่ม ไลน์ ให้นักลงทุนได้เข้าร่วมแล้ว เป็นกลุ่ม ไลน์ ที่เอาไว้ใช้รายงานบทวิเคราะห์เชิงลึกเลยทีเดียว Forex for You ครับผมกับโปรโมชั่นใหม่ รับทองคำมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพียงเข้าร่วมแข่งขันชิงทองคำไปในโปรโมชั่นของเรา เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ สกุลเงินสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงกับสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยยังอยู่สลับปะปนกันไป แต่ตัวที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือสกุลเงินแคนาดาครับ หลังจากที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องเลยนะครับ ในขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ทุกท่านลงไปทำ low แถวๆประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถามต่อว่าแล้วเขามีเหตุผลอะไรครับ ทำไมราคาน้ำมันถึงต้องมีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็อ้างอิงจากสำนักข่าว Reuters นะครับ มีการรายงานว่าราคาน้ำมันดิบ ที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยเกิดจากข่าวที่ว่าประเทศญี่ปุ่นได้ออกมากล่าวเอาไว้ในช่วงของวันหยุดนะครับว่าเขากำลังพิจารณาที่อาจจะมีการปล่อยในส่วนของตัวน้ำมันในคลังสำรองออกมาเพื่อชะลอราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวร้อนแรงประกอบกับข่าวที่ว่าปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันอาจจะลดลงหลังจากที่โควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดอย่างหนักในยุโรปอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งก็เรียกว่าเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันราคาน้ำมันจริงๆครับนักลงทุนสำหรับท่านใดที่ถามว่าแล้วอย่างนี้นี่ราคาน้ำมันจะฟื้นหรือเปล่าครับคุณก็ต้องมารอดูนะฮะเพราะก่อนหน้านี้ที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นมากๆเลยเนี่ยก็เกิดจากในเรื่องของตัวดีมานด์ด้วยเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยก็มีการใช้ขออภัยครับมีการคลายในส่วนของตัวมาตรการจำกัดต่างๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างสหภาพยุโรปเองก็เป็นอีกหนึ่งเลยนะครับผู้ที่ใช้น้ำมันมากที่สุดของโลกเหมือนกันก็มีการปรับตัวลดลงไปในเรื่องของตัวดีมานด์หลังจากโควิดกลับมาแพร่ระบาดนะฮะของเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสอาการก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับทุกท่านมีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่เลยนอกจากนี้ยังมีการรายงานถึงเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ ต้องเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เดิมแต่ว่ามีการกลายพันธุ์อีกแล้วนะครับพบครั้งแรกในฝรั่งเศสเดี๋ยวข่าวดังกล่าวนี้กระผมจะรายงานให้นักลงทุนทราบในช่วงต่อไปครับทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งครับทุกท่านสัปดาห์นี้สกุลเงินนิวซีแลนด์เนี่ยน่าจับจ้องไปที่สุดเลยเพราะว่ามีการรายงานมานะครับจากสำนักข่าวเนี่ยหลายสำนักคาดว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์อาจจะมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยบางสำนักก็มองว่า ศูนย์จุดส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางสำนักก็มองไปถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามแต่ครับหากว่าในช่วงของกลางสัปดาห์นี้เนี่ยธนาคารกลางนิวซีแลนด์ไม่ได้มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงอย่างที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ก็อาจจะส่งผลลบอย่างรุนแรงให้กับสกุลเงินดังกล่าวก็เป็นได้เหมือนกันครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญด้วยนะนักลงทุนก็ต้องจับตาดูกันต่อไปไปดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำกันบ้างครับผมมีการขยับปรับตัวอ่อนค่าลงมาแต่เช้าเลยนะฮะในวันนี้ครับเนี่ยผมตื่นมาดูแล้วก็ไหลลงมาเลยนะครับตั้งแต่แถวแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ขออนุญาตเปลี่ยน time frame นิดหนึ่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เป็นจุดปิดราคาของวันศุกร์ที่แล้วเปิดแท่งใหม่มาดิ่งลงมาทำโลที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ นะครับถามว่าปัจจัยอะไรครับเนี่ยคุณที่มันกดดันราคาทองคำนะครับหนึ่งคือ Dollar Index ยังไม่ได้มีการปรับตัวแข็งค่ามากและเราไปดูยิวพันธบัตรครับก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกันกับนักลงทุนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะมากมายนะหลักๆแล้วจะเป็นในเรื่องของแรงเทขายทำกำไรซะมากกว่าครับยิวพันธบัตรรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่สามารถรักษาระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะฟื้นตัวแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ยิวยังฟื้นปรับตัวเป็นแท่งสีเขียวแบบนี้ก็อาจจะสร้างแรงลบให้กับราคาทองคำต่อเนื่องได้ครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ